สวัสดีครับผมโต้ Artery นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปนะครับกิจกรรมว่าในภายในเดือนนี้เนี่ยมีอะไรที่มันเจ๋งๆบ้างนะครับ อ่ะเราไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอันแรกนะครับ จะเป็น อี เอ็กซ์ พี คูณนะครับก็คือมันบอกว่าเป็น multiple คูณ อี เอ็กซ์ พี แต่ว่าไม่มีคูณ อี เอ็กซ์ พี นะก็จะเป็นอ่าคูณ drop rate นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือใครที่ฟาร์มแจฟาร์ม ดี วาย เนี่ยเรียกว่าดีเลยนะครับ แล้วก็จะมีคูณ อี พี ปีกคูณ อี พี สัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็คูณบล็อก drop rate นะครับ อันนี้ก็คือจะดีตรงที่เวลาไปตีกล่องอะไรเงี้ยมันก็จะอาจจะ drop ดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ อ่าอันนี้ผมขอพูดเข้าก่อนเดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดทีหลังนะครับ ต่อไปเป็น Sweet Candy กิจกรรม Candy กลับมาอีกแล้วนะครับอ่ารอบนี้บอกเลยว่าเป็นของ Arcadium ส่วนจะเป็นของดีขนาดไหน เดี๋ยวไว้รอดูกันนะครับ ต่อไปกิจกรรม Daily Dungeon นะครับ อันนี้ก็คือดีเหมือนกันนะครับ ก็คือมันจะเนี่ยคือสามกิจกรรมนี้มัน combo กันพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ ก็คือเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่อย่างมากเลยนะครับ มี shop update นะครับ ก็จะมีหมีน้อยวอลลี่นะครับโอ้สัตว์เลี้ยงน่ารักตัวนี้ชอบมากเลย แล้วก็เหมียวเหมียวนินจานะครับ แล้วจะเป็นพวกชุด costume Good and Evil Set นะครับ เนี่ยเป็นพวกดาบปีศาจทั้งหลายนะครับ อ่า สวยสันสีสันสวยงามนะครับ ก็สามารถไปซื้อไปจับจองมาใช้กันได้นะครับ ต่อมานะครับ ผมจะขอพูดเป็นโปรโมชั่นเติมเงินของเดือนนี้ก่อนนะครับ Extra Refill ของเดือนนี้เนี่ย อ่า ตรงห้าร้อยบาทนะครับ เนี่ยผมโฟกัสตรงห้าร้อยบาทเนี่ย มันจะมีเหรียญ merit อีกสิบเหรียญนะครับ ถ้าเกิดว่าเติมเงินครบห้าร้อยบาทนะครับ เนี่ยด้วยบัตรห้าร้อยบาทนะ ก็เรียกว่าแจ๋วเลย แล้วประเด็นก็คือมันไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ ด้วยบัตรไหนก็ได้เนี่ยนะครับสามร้อยได้ยาเกียรติยี่สิบขวดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าห้าร้อยเนี่ยได้เหรียญ merit หนึ่งพัน ก็จะได้ที่สุ่มอ่า อี พี Converter Force Wing นะครับ ประมาณนี้ แล้วกิจกรรมนี้ก็จะไป combo กับ อ่า Get Refill หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อ่าเติมเงินทุกๆหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยก็จะได้รับไอเทม อ่าเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพวกยา crit damage เป็นยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยาเลือดนะครับ แล้วก็มียาหลบ แล้วสุดท้ายคือจะเป็นยาเจาะเกราะนะ ก็คือมันจะ combo กันพอดีนะครับ เติมเงินมาเอามาทำใช้สิทธิ์ตรงนี้ต่อนะครับ ก็ได้ไอเทมสองเด้งเลยนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงรายละเอียดของกิจกรรมกันนะครับ โดยใน อี เอ็กซ์ พี คูณรอบนี้นะครับ หรือที่มันคูณ drop ทั้งหลายเนี่ย อ่า มันจะเริ่มกิจกรรมวันที่ สาม มิถุนายนนะครับ จนอันนี้มันจะเปิดเป็นสามรอบนะครับ รอบแรกเนี่ย สาม มิถุนาเวลา สามโมงนะครับ ถึงวันที่ ห้า มิถุนาก็คือจะเป็นวันศุกร์นี้เลยนะครับ ไปจนถึงวันอาทิตย์ตอน ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนะครับ เรียกว่าเป็นตรงกับช่วงวันหยุดพอดีเลยนะครับ ต่อมานะครับในรอบที่สองจะอยู่ในอาทิตย์กลางเดือนนะครับ ก็คือวันที่ ศุกร์ที่ สิบเจ็ด นะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า นะ ก็คือเหมือนเดิมเลยไปจบที่วันอาทิตย์นะครับ อ่า แล้วก็รอบสุดท้ายนะครับ จะเป็นวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ไปจนถึง สาม กรกฎาคม รายละเอียดก็ตามนี้ครับ คูณ drop ประมาณนี้เลย drop rate Frost Wing EXP เพชร EXP แล้วก็ Block drop rate นะครับ บอกเลยว่า ถูกใจสายฟาร์มแน่นอนนะครับ แล้วก็รวมถึงมือใหม่นะฮะที่จะเข้ามาเล่นนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกิจกรรม Sweet Candy นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เลยนะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ก็คือวิธีการรับเจ้า candy เนี่ย ก็คือเขาจะส่งมาทางจดหมายนะครับ เขาจะให้ candy มาทุกวันเวลา สามโมง เราก็เอา candy เนี่ยครับ ไปแลกนะ อ่า ซึ่งของที่ใช้แลกเนี่ย ก็จะใช้ candy ไปแลกกับของเซต Arcadium เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูนะครับ เรามาที่ เอ็น บี ซี U Shop นะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีให้เลือกอาชีพก่อนนะครับ อ่า สมมติว่าเราเป็น Force Shield นะครับ เราก็เลือกเข้าไปนะครับ อ่า ซึ่งของเซต Arcadium ตรงนี้นะครับ ข้างในเนี่ย มันก็จะเป็น Op Crit Rate กับ Crit Damage นะครับ แล้วแต่อาชีพ แล้วก็ภายใน Op ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น อี เอ็กซ์ สาม ดี วาย สิบ นะครับ แล้วทุกชิ้นนะครับ เป็น อี เอ็กซ์ สาม ดี วาย สิบ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับมือใหม่เนี่ย ผมบอกเลยว่า เล่นได้สบายแน่นอนนะครับ เราแค่เติม gem จะฟาร์มดันเล็กดันใหญ่ ผมว่าน่าจะเล่นได้แบบมีความสุขไปสักระยะหนึ่งเลยนะครับ รวมถึงไอเทมที่ได้ออกมาเนี่ย สามารถนำไปใช้ใน war ได้นะครับนะ มันไม่บอกว่าใช้ใน mission war ไม่ได้แสดงว่า เอาไปลง war ได้ด้วยนะครับ ก็สามารถเก็บแต้มมาลง merit ได้นะครับ ต่อไปก็เป็นกิจกรรมข้างๆกันเลยนะครับ ก็คือกิจกรรม Daily Dungeon นะครับ เช่นเดียวกันเลย คือจดหมายเนี่ยมันจะส่งมาพร้อมกันนะครับ ก็เวลา สามโมงนะครับของทุกๆวันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมที่ทำมาเพื่อผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าบัตรดันฟรีที่เขาให้มาในจดหมายเนี่ยเอาไปแลกอะไรได้บ้างนะครับ เราเปิดเข้าไปนะครับ นี่ก็จะมีดันหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งของ อี เอ็กซ์ สาม นะครับ ที่ เขาแจกมาเนี่ยก็สามารถนำมาลงพวกนี้ได้นะครับ รวมถึงถ้าเกิดว่ามี drop อะไรพวกนี้ด้วยเราสามารถที่จะสะสมนะครับ สะสมไว้เยอะแบบผมเนี่ย นะครับ แล้วก็เอาไปซื้อแล้วก็ลงทีละยาวๆได้เลยนะครับนะที่จริงนะเนี่ยดันแมลงก็มีดันงูเล็กนี่ก็มีนะครับ ถ้าเกิดว่ามี drop rate เนี่ย ส่วนตัวผมว่า ไปตีไอเนี่ยมันก็ไม่เลวนะ ผมว่าแต่ถ้าตัวหลักผมจะฟาร์มนะ ผมก็จะไปดันงูนะ ไม่ก็เนี่ยเทมปัสก็ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ต่อมากิจกรรมสุดท้ายนะครับ แน่นอนเรียกว่าเป็นกิจกรรมคู่บุญของ Channel เราเลยนะครับ Daily Login นะครับ ซึ่งของเดือนนี้เนี่ยก็เรียกว่า เหมือนของเดือนที่แล้วเลยนะครับ ก็คือมีแจกพวกมอเตอร์ไซค์นะครับ พี ดับเบิลยู มีขัดไฟขัดเสกบวกสิบห้า แจกเหมือนเดิมนะครับ เป็นระยะเวลา เจ็ด วันนะครับ ส่วนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เพราะว่าผมมีรับเอามาไว้ใช้นะครับ นี่ อันนี้เลยนะครับ เข็มขัดไฟสิบเจ็ด status ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ร่วมกับของ candy ด้วยเนี่ย ผมว่าก็ยิ่งโอเคเข้าไปใหญ่เลยนะครับนะ เนี่ยผมก็จะรับเอาไว้ทั้งหมด แล้วก็ปลายเดือนนะครับ ถ้าเราอินไปถึงปลายเดือน ก็จะได้เป็นมอเตอร์ไซค์ คิว ดับเบิลยู เจ็ด นะครับ เป็นเจาะเกราะ หนึ่งร้อยสิบ crit damage หนึ่งร้อยสิบ อ่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมี crit rate ให้อีก ห้า นะ อันเนี้ยผมก็จะรับไว้นะครับ แต่วันนี้ก็เป็นการสรุป อ่า กิจกรรมภายในเดือนนี้ทั้งหมดนะครับ อ่า ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ตัวคลิปให้นิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็ไว้เจอกันใน stream เหมือนเดิม ผมก็จะหยิบตัวนู้นตัวนี้มาฟาร์มเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ากิจกรรม candy เนี่ย ผมรับเอาไว้เกือบทุกตัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เราจะได้เห็นว่าผมเอาหลายๆอาชีพนำมา stream มาเล่นอะไรเงี้ยนะครับนะ อ่า ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใน stream ครับ สวัสดีครับผม